ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องพ่นสี แอร์บรัช ผมผมสร้างขึ้นเพื่อสร้างเพื่อออกแบบนะครับ เริ่มแรกเราก็จะมาเสียบปลั๊กให้ตามสาย อันนี้ก็จะเป็นสายปั๊มน้ำอันนี้จะเป็นสายลม ของ ตรงนี้นะครับสายลมใหญ่ จะเป็นสามสายครับอันนี้จะเป็นสาย เข้าไฟตรงนี้ครับ ครับตรงนี้ครับผมก็จะใช้แบบเปิดสวิตช์การใช้งาน นะครับ ข้างนอก แล้วเราก็จะเปิดน้ำ น้ำตัวนี้นะครับ ครับ ระบบน้ำจะเป็นระบบที่ วนเวียนนะครับในการที่เราพ่นสี ตัวนี้ผมเสริมขึ้นมาในการ เพื่อน้ำไม่กระเด็นนะครับเอาตัวนี้ แล้วก็นี้ผมเสริมขึ้นมา ที่เวลาเราทำงาน ตอนกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันช่วยให้ไม่สะท้อนแสงเข้าตาเรานะครับเพราะว่าตัวนี้ แสงไม่เข้า ขึ้นเรา ทีนี้ผมก็จะไม่มีไม่มีสีจริงนะครับผมจะ ใช้เป็นน้ำ ในเครื่องครับ สีจริงผมสั่งตรงนี้มาครับ การทำงานก็ใส่แมสใส่แว่นตาอะไรให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ป้องกัน การทำงานก็จะประมาณนี้ครับ ไอ้สีที่เราฉีดไป จากนี้เข้าไปนะครับมันก็จะส่งมาที่ น้ำก็จะหมุนเวียนเข้ามาตามท่อลงไปนี้ครับ ไอ้ละอองที่มันดูดไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็ เหมือนเราอยู่ในห้องครับ เราก็ออกไปจากข้างนอก พวกกลิ่นพวกอะไรก็ออกไปข้างนอก เรามาดู ข้างล่าง ครับก็จะประมาณนี้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นเครื่อง เป็นเครื่องล้าง ครับ ระบบก็จะประมาณนี้ครับเวลาเราปล่อยน้ำเราก็จะจะปล่อยอยู่ข้างล่างครับ ครับ เผื่อเราจะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเราก็ปล่อยออกตรงนี้ครับ เออ นี่ต่อนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อออกไป ห้องด้านหลังออกไปข้างนอกเลยเพราะว่าห้องพ่นสีต้องเป็นห้องที่ทึบอยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ย เราต่อต่อไป ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ